สวัสดีค่ะโจค่ะมิตซู IMP นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมนะคะรถหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นรุ่นที่ลูกค้าสนใจมากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Megacab Plus นะคะ เป็นตัวแคปยกสูงนะคะ เป็นรุ่น จี แอล เอส ค่ะ เป็นรองท็อปนะคะ ราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เนาะตัวนี้นะคะก็จะมีกระจังหน้านะคะที่เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็จะมีโครเมียมนะคะ รูปตัว C นะคะ แบบนี้เลย ตัวไฟหน้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นไปอ่าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ bi แอล อี ดี นะคะ ให้ความสว่างสูงมาก แล้วก็จะมี daylight ประดับให้ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เลยนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลย ตัวนี้เราก็จะตกแต่งเพิ่มเติมเป็นโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะ ทางด้านหน้าก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพาดูด้านข้างนะคะ ทางส่วนของด้านข้างรถนะคะ เราก็จะมาพบกับตัวล้อนะคะ ล้อสวยๆ สี two-tone มาจากโรงงานเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สองสี่ห้า นะคะ อาร์ สิบเจ็ด เนาะ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็น อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยางจะเป็น สองหกห้า นะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างที่เป็นปรับปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ตัวบันไดนะคะ บันไดก็จะมาตามลายตัวรถแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ พร้อมกับเป็น Immobilizer ในตัวนะคะ กุญแจ Immobilizer ก็จะเป็นกุญแจป้องกันการโจรกรรมนะคะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทระดับเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนรหัสนะคะ ในชิปกุญแจทุกครั้งนะคะ ไม่สามารถที่จะไป Copy กุญแจได้นะคะ การตกแต่งเพิ่มเติมด้านตัวข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวกันสาดนะคะ มาชมด้านท้ายรถนะคะ ตัวนี้เลยเนี่ยก็จะมีตัวสปอยเลอร์มาให้เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ตัวจับมือเปิดกระบะเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมพร้อมกับมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของคันนี้เราก็จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเข้าเกียร์ได้ถอยหลังได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ตัวไฟด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัว แอล อี ดี หมดเลยนะคะ พวกไฟเบรกทุกอย่างนะคะ ในรุ่น cab ของเรานะคะของมิตซูทุกรุ่นเลยทั้งตัวเตี้ยตัวสูงเนี่ยเราสามารถเป็นอ่า cab เปิดได้นะคะเป็น open cab แล้วสามารถเปิดได้กว้างสุดที่ เก้าสิบ องศาเลยนะคะเพื่อการขึ้นลงที่สะดวกนะคะแล้วก็การบรรทุกสัมภาระก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เราก็จะติดตั้งเบาะเบาะ cab ให้ลูกค้าด้วยนะคะเผื่อว่าใช้ในการนั่งได้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเบาะ cab ที่เราแถมให้ลูกค้านะคะโดยที่อุปกรณ์ฉุกเฉินที่มากับตัวรถเนี่ยจะอยู่ใต้เบาะ cab นะคะจะมีทั้งสองฝั่งนะคะทางด้านนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะคะก็จะมีพวกประแจแม่แรงต่างๆนะคะที่ให้ติดรถไว้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะเบาะของตัวรองท็อป จี แอล เอส คันนี้จะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าจะเป็นผ้า high grade นะคะก็คือจะไม่เก็บฝุ่นนะคะ สวยงามแต่ว่าเรามีบริการ เปลี่ยนเบาะเป็นเบาะหนังได้ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ ในส่วนของในรถนะคะก็จะมีความบันเทิงครบครันเลยนะคะด้วยหน้าจอนะคะที่เป็นทัชสกรีนตัวนี้จะรองรับวิทยุนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะแล้วก็ ยู เอส บี รวมถึงบลูทูธด้วยนะคะสามารถเชื่อมต่อเล่นกับมือถือเราได้เลย ส่วนฟังก์ชันของแอร์นะคะของเราเนี่ยก็จะเป็นอ่าเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะเป็นดิจิตอลสามารถกดเลือกเหมือนอุณหภูมิเหมือนแอร์บ้านได้นะคะพร้อมกับมีฟังก์ชัน auto air ด้วยนะคะ เกียร์ของเรานะคะก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาตัวนี้จะเป็นหก speed นะคะโดยที่เกียร์ถอยหลังเนี่ยจะอยู่ข้างกับเกียร์หนึ่งก็คือจะต้องกดหัวเกียร์ก่อนให้ยุบลงนะคะแล้วก็เลื่อนไปด้านข้างเกียร์หนึ่งนะคะโดยที่เราสังเกตจากหน้าจอถ้าหน้าจอของเราเนี่ยมีฟังก์ชันกล้องถอยหลังแล้วแปลว่าเราเข้าเกียร์ถูกต้องแล้วนะคะสามารถถอยหลังได้อย่างปลอดภัยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเราเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยที่สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะสามารถดึงเข้าหาลำตัวได้หรือว่ายกขึ้นยกลงได้ให้พอดีกับสรีระของผู้ขับขี่นะคะ ส่วนฟังก์ชันบนพวงมาลัยเนี่ยจะมี multifunction นะคะสามารถลดปรับเสียงนะคะแล้วก็สามารถ เลือก track ได้นะคะรวมถึงการเลือกซอสจากตัวหน้าจอนะคะผู้ขับขี่จะได้ไม่พะวงในการปรับที่หน้าจอนะคะปรับที่พวงมาลัยได้เลย แล้วฟังก์ชันตรงนี้นะคะก็จะมีฟังก์ชันการปรับความสูงต่ำของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของเราด้วยในกรณีที่เราบรรทุกมาจนรถเราหนักค่ะมีน้ำหนักหนักเนาะแล้วก็จะไปเชิดเหมือนไปเปิดไฟสูงใส่รถข้างหน้านะคะเราสามารถกดหัวไฟลงได้อีกสี่ระดับนะคะเพื่อให้ไฟไม่ไปรบกวนการขับขี่ของผู้อื่นนะคะ โอเค ในส่วนของหน้าปัดหน้าปัดของเราเป็นดิจิตอลนะคะตัวนี้ก็จะมีอ่ะเรือนไมล์นะคะที่ว่าเป็นความเร็วของเรานะคะที่เป็นตัวเตือนอ่ารูปตกใจนี่ก็จะเป็นการดึงเบรกมือค้างไว้นะคะอันนี้ก็คือประตูรถยังปิดไม่สนิทนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเลขไมล์ที่รวมนะคะในปัจจุบันเนาะอันนี้มาจากโรงงานก็จะประมาณหกกิโลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำมันนะคะอันนี้กระพริบแล้วที่หัวใจแบบนี้ก็คือเหลือน้ำมันไม่ไม่ถึงห้าลิตรในรถนะคะเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นความร้อนของรถนะคะถ้าไม่ถึงตัวฮีทเนี้ยค่ะก็ถือว่าปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว dim แสงหน้าจออ๋อตัวนี้กดค้างเนาะตัวนี้จะเป็นทิป A ทิป B นะคะ จับระยะทาง เช่นอยากรู้ว่าบ้านกับที่ทำงานไกลแค่ไหนเนาะ จะมีให้สองทิปนะคะ A กับ B กดค้างเพื่อ reset เป็นเซตศูนย์ได้นะ น้ำมันในถังค่ะคำนวณว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยค่ะว่ากี่กิโลลิตรนะคะ กดค้างเพื่อเซตศูนย์ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิภายนอกรถนะคะ ยี่สิบเก้า องศา อันนี้ก็จะเป็นเตือนทุก หก เดือนหรือ หมื่น กิโลนะคะ ถ้ามีรูปประแจขึ้นค้างไว้ที่หน้าจอก็แปลว่าต้องเข้าศูนย์แล้วนะคะ โอเค ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นการ dim แสงหน้าหน้าจอหน้าปัดเนาะเผื่อเวลากลางคืนเราขับแล้วแสงรบกวนนะคะแล้วกดค้างที่หน้าจอที่เป็นเลขศูนย์ศูนย์แบบนี้นะคะ มันก็จะลดแสงได้ อ่ามันก็จะเป็นโหมดวนค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเด้งมาเป็นเข้มสุดได้ใหม่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันของรอบนะคะ รอบเครื่องนะคะ ส่วนอ่าถ้าเรายังไม่ได้สตาร์ทเนี่ยตรงนี้จะต้องขึ้นแบบนี้เนาะเป็นโหมด standby เสร็จแล้วพอสตาร์ทเนี่ยพวกนี้จะไม่ขึ้นโชว์นะคะ ถ้าขึ้นโชว์แปลว่าผิดปกติก็คือต้องเอามาเข้าศูนย์นะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นที่เก็บแว่นตานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกไฟอ่านแผนที่นะคะเราก็สามารถกดเปิดปิดได้เลยนะคะ โอเคนะคะด้านหน้าเนี่ยค่ะจะมีไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อหัวแปลงมาแปลงไฟเพื่อชาร์จแบตได้นะคะ รวมถึงเราจะมีจุดชาร์จแบตเป็น ยู เอส บี อีก สอง จุดนะคะ ให้ด้านหลังนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเรานะคะ รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ตัวนี้จะเป็น อ่า Mivec Clean Diesel นะคะ เนาะก็จะมีตามนี้เลยในการตรวจเช็คสภาพรถของเรานะคะ คุณลูกค้าก็ดูเฉพาะพวกจุดฝาขาวๆก็ได้นะคะ ดูระดับของเหลวอย่าให้ต่ำกว่าระดับขีดล่างนะคะ ของทุกตัวเลยพวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ power ต่างๆนะคะ แต่ปกติเวลาที่เข้าศูนย์บริการนะคะ ช่างของเราทุกทุกศูนย์ก็จะดูแลให้คุณลูกค้าอยู่แล้วเนาะมันจะไม่ได้พร่องไปไหนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบตน้ำนะคะ ลูกค้าก็ดูแลเติมน้ำกลั่นได้ตามปกตินะคะ เป็นไงคะจากการดูรีวิวแล้วเนาะถ้าใครอยากได้รถคันนี้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ เริ่มต้นง่ายๆนะคะ เพียงดาวเริ่มต้นเพียง หกพันหกร้อยหกสิบหก บาทนะคะ ผ่อนประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทในรุ่นรองท็อปนี้นะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โจจะพามาดูรีวิวตัวไหนนั้นรอติดตามชมกันได้เลยที่ช่องนี้นะคะ ยังไงกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ